มือถือหายใครๆก็อยากได้คืน วันนี้เรามาแชร์วิธีหากัน สิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราต้องมีก็คือ Gmail แล้วก็ Password นะคะ Gmail ได้จากไหนนะคะ ได้จากตอนที่เราเปิดใช้เครื่องครั้งแรกนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าทางร้านสมัครให้ เราอย่าลืมขอนะคะ เนี่ย Gmail แล้วก็ Password นะคะไว้ หรือว่าถ้าเราสมัครเอง อย่าลืมจดบันทึกลงสมุดไว้นะคะ เราต้องมีโทรศัพท์อีกเครื่องไว้สำหรับหานะคะ
เราไปทำตามขั้นตอนกันเลย อันดับแรกเข้าไปที่แอป Play Store นะคะ กดดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่าหาอุปกรณ์ของฉันค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เข้าแอปกันค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ กดช่องที่ 2 นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ในฐานะผู้มาเยือน ใส่ Gmail ค่ะ ตามด้วยรหัสผ่านนะคะ กรอกไปเลยค่ะ กดถัดไปค่ะ กดยอมรับ
เราไปหากันเลย
จุดสีเขียวคือจุดที่โทรศัพท์หล่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาตามแผนที่กันค่ะ กดซูมดูเพื่อความชัดเจนและก็หาง่ายขึ้นนะคะ ขี่ไปตามแผนที่เลยนะคะ ขี่ไปเรื่อยๆค่ะ ถึงจุดแล้วนะคะ แต่เราหาไม่เจอ เดี๋ยวเราจะลองกดเล่นเสียงดูนะคะ นี่ไงนะคะ เจอแล้วทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ